Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
จุดไม่บานนะ
Happy birthday to
ไกลไกล
อี
you.
อ้าว
คือทำไมไม่สามัคคีกันเลย
เอาเป่าเอออธิษฐานเป่า
เอาอีกนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่เดี๋ยวพันจะลองเลยเห็นมัน
อ่ะสอง
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy birthday
จ้ะ
Happy birthday
Happy birthday
To น้อ
เออ
ย
ระวังเหยียบกล่อง
เป่า
เออให้ตากิน ให้กินไปเลย
อ่ะเอากล่อง
เอากล่องมาใส่บัตร
กล่อง จริงๆนะไปเป่าเพื่อนเจ้าของอะไรเลย
แล้วถ่ายแล้วถ่ายไปฝั่งนี้
แม่นอยู่เนาะมันก็ได้วิวคือกัน
เอออันนี้เลยนี่เลยอลังการแล้ว
เราก็ทำมาวิวไม่ เราถ่ายรูปไปฝั่งนี้หรือฝั่งเอามาดูสิ
นี่เด้นี่ก็สวย
นี่ไหมฝั่งไหนสวย อยู่นี่เอามามาชิมดูสิ
โอเค
เอาใส่ก่อน
เดี๋ยวอย่าฝ่าซิมเนี่ย
ดู ดูป้าป้าดู องุ่นอันนึงหาย
พอแล้วพอได้แล้ว เอาคือข้าวจุดแทง
เอามาสิมัน standby รอ โอ้มันดับ
อันนี้เค้กใคร
ล่ม
เอาว่างเอาอีก
เออของใครก็ช่าง ไงสื่อจันเทียนเป่าหรือบ่ดับเนาะ
อืม
เอา
โอ้ย
ได้เอามาได้อยู่
เอาไปให้คนมัน
เอาเต็มนะ
สวัสดีครับประจัน
ไม่มีปัญหา
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกจะเป่าอยู่ในร้านอาหาร
How are you?
ยายน้อยอยากได้วิวอย่างนี้
เพื่อนอยากได้วิว
เอามาเอาถ่าย
เอาถ่าย อ่า
วิวก็วิวได้วิวดี
Happy birthday
เอามา
เอามาเลาะ
มาร้อง
น้ำมนต์มานี่มาช่วยร้องเพลง
พูดแล้วเอาไปเขาเขาเฟม
เดี๋ยวสิถ่ายให้ เดี๋ยวน้องโมมันจะถ่าย รูปให้ยายบูไปยืนไปยืนนี่เขาอยากได้บอลลูน
อาเกนสี
มาจะมาจะออนไลน์ให้อยู่อันนี้มันนี่ร้อยแปด
Thank you.
โม่ทำไมถ่ายไกลจังเลย ไปถ่ายยังนั่นมองหันน่ะ
ถ่ายวีดีโอ
ไหน มันคืออะไร ถ่ายอะไร
ไม่รู้ก็บอกให้ถ่ายวีดีโอไม่ใช่
Have a nice day for you.